สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องเครื่องวัด pH ในดิน แล้วก็เครื่องวัดที่มันมีแถมเรื่อง การวัดปุ๋ยในดินให้มาด้วยนะครับ มาดูกันว่ามันน่าใช้ไหม มันดีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ที่เราควรจะต้องรู้ก่อนซื้อนะครับ ในคลิปนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ฟังเรื่องผมที่ผมจะเล่าก่อนนะครับการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนั้น แล้วแต่วิจารณญาณของพี่น้องเกษตรกรนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องพวกนี้กันก่อนนะครับ ใน Lazada Shopee หรือออนไลน์เนี่ยมีขายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยจนถึงหลักพันเลยทีเดียวนะครับ ขอนำเว็บไซต์ข้อมูลของ plantmediashop.com นะครับ ซึ่งปกติผมก็ซื้อหลาย ๆ อย่างจากเว็บนี้นะครับ แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บนี้นะครับ เป็นลูกค้าเขาเฉยๆนะครับ ตัวแรกพวกนี้นะครับเป็นเครื่องวัด moisture กับ pH ในดินแบบ 2 in 1 นะครับ เครื่องวัด ค่าการนำไฟฟ้าในดินก็มีนะครับ มันมีหลายยี่ห้อนะครับ มีตั้งแต่ 4-5 พันจนถึงหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็ 800 900 นะครับ อยู่ประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างที่ผมจะพูดกันก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับขอนำตัวนี้ที่ขายตามตลาดออนไลน์ใน Shopee Lazada เนี่ยนะครับ เครื่องวัด pH ดินเนี่ย ประมาณราคา 3,950 แต่บาง ยี่ห้อบางแหล่งก็อาจจะขายต่ำสูงกว่านี้ แล้วแต่ร้านที่เขาจะขายนะครับ เครื่องนี้เนี่ยก็มีความยาวไม่มากมาดูคุณสมบัตินะครับ ตัวนี้เนี่ย ช่วงการวัด pH เนี่ยอยู่ประมาณ 4-7 แล้วก็น้ำหนักประมาณ 97 กรัมก็ถือว่าไม่แพงนะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าญี่ปุ่น อ๋อลืมบอกไปนะครับ ที่ขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอยู่ 2-3 แบรนด์นะครับโทษทีนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแหล่งที่มาอยู่ประมาณ 2-3 ที่ 1 คือทางฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปนะครับ 2 ฝั่งญี่ปุ่น 3 ฝั่งประเทศจีนนะครับ หรือไชน่าที่เราเรียกกัน ก็ถ้าเรียงตามคุณภาพเนี่ยหลายๆคนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ผมเนาะ ก็คงจะเป็นทางฝั่งอเมริกาญี่ปุ่นและก็จีนนะครับ แต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก็พัฒนากันคล้ายๆกันหมดนะครับ เหมือนกับเรื่องโทรศัพท์เนี่ย iPhone Samsung Huawei พวกนี้นะคุณภาพก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ เป็นของญี่ปุ่นราคาก็สูงพอสมควร ตัวนี้เนี่ยนะครับวัดช่วง pH 4-7 หมายถึงว่าเวลาเราวัดเนี่ยมันจะมีตัวเกวัดอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเกวัดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 7 นะครับ ตรงนี้ 4-7 เนี่ยอยู่ที่ 7 เกวัดสูงสุด แต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยเวลาเราวัด pH เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ภายในซึ่งเราก็ไม่รู้กับเขาหรอกนะครับว่าเขาใส่อะไร ลงไปพวกนี้นะครับเขาใช้ในการ ทำสวนเครื่องวัด pH โดยที่เกษตรกรหลายท่านอาจจะไม่ อยากไป แลบของมหาลัยหรือกรมพัฒนาที่ดินอย่างเงี้ยไปตรวจก็ใช้ตัวนี้วัดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเนี่ยเป็นตัวที่คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะครับ อันนี้แบบ 2 in 1 วัด pH คือความกรดความด่างของดินและความชื้นในดินได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 1,500 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับหัวเนี่ยมันจะเป็นโลหะ วัดความแม่นยำในจมลงไปไม่กี่นิ้วก็เอาขึ้นอันนี้หลายคนก็ใช้นะครับหลายคนก็ใช้ ทีนี้ใช้วัดความเป็นกรดเป็นด่างใน pH อยู่ที่ประมาณ 3-8 นะครับความชื้นนี่อยู่ประมาณ8ระดับคือ 1-8 ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่145 กรัม ตัวนี้เนี่ยเห็นตัวเลขบนหน้าปัดนี่ก็อาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าวัดได้ประมาณ 3-8 นั่นก็หมายความว่าเลขตัวเลขเริ่มต้นเนี่ย3ลงท้ายคือ8สงสัยไหมครับทำไมเขาทำมาแค่3กับ8เพราะโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเรา เคยรู้ทราบเนี่ยใช่ไหมครับผมทำคลิปหลายคลิปเกี่ยวกับ ค่า pH ของดินที่เหมาะสมเนี่ย โดยทั่วไปหลักสากลเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 แต่ไม่เกิน 7 ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นถ้าต่ำกว่า 5.5 เนี่ยมันจะเป็นกรดรุนแรงแล้วนะครับการใส่ดินใส่ปุ๋ยมันต้องปรับอยู่แล้ว ถ้าเกิน 7 ขึ้นไปมันจะเป็นด่างมันก็จะได้ปรับเหมือนกันเพราะนั้นการออกแบบเครื่องพวกนี้เนี่ย จะอยู่ช่วงประมาณสัก3ถึง7ประมาณนี้บางครั้งก็เกิน8อยู่ประมาณสัก8ก็มีนะครับ อันนี้เป็นที่มาว่าทำไมอยู่ประมาณสัก3ถึง7นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ อยู่ในค่า pH ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เนี่ยจะเป็นช่วงพอดีช่วงกลางๆหรือช่วงท้ายกับช่วงปลายเนี่ยที่เขาวัดกันประมาณนี้นะครับที่เขาทำมา ตัวนี้ก็จะแพงอยู่พอสมควรนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัวนี้หลายท่านอาจจะได้ใช้นะครับเครื่องวัด 2 in 1 อันนี้น่าจะมาจากทางฝั่งประเทศจีนนะครับความเป็นกรดหนักของดิน และก็วัดปุ๋ย NPK ด้วยนะครับ ถ้าเลื่อนมาด้านซ้ายเป็นวัดปุ๋ยนะครับ NPK ถ้ามาด้านขวาเป็น pH นะครับตัวนี้ก็จะราคา390 บาทอันนี้เป็นหลักร้อยก็ไม่แพงนะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะครับพวกนี้ นะครับ เสียบขาลงลึกในดินประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะครับถ้าดินแข็งควรพรวนก่อนทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาที อันนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกรซื้อมาเนี่ยนะครับเราพยายามอ่านคำแนะนำเขาด้วยนะครับ เช่นเขาให้ทำยังไงวัดที่อุณหภูมิดินเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ มันจะบอกไว้นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง วัดค่าการนำไฟฟ้าของดินหรือวัดปุ๋ยที่มีอยู่ในดินมากน้อยหรือเปล่านะครับ มันจะมีหน่วยเป็น การวัดค่าความนำไฟฟ้าของดิน ตัวนี้อยู่ที่ 4,900 แพงพอสมควรนะครับ หลายคนก็อาจจะซื้อมา ใช้นะครับ วัดอุณหภูมิของดินเนี่ยอยู่ในช่วง0องศาถึง 50 องศา นะครับ วัดอุณหภูมิของดินก็คืออุณหภูมิที่ใช้เครื่องพวกนี้ได้ก็ต้อง0ถึง50นะครับถ้าเกินจาก 50 ไปแล้วอาจจะ ไม่ค่อยได้ผลนักนะครับ แล้วก็มันจะบอกน้ำหนักการรับประกันก็มีนะครับ ทีนี้ นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้เครื่องพวกนี้นะครับ เครื่อง พวกวัดค่าการนำไฟฟ้าวัดปุ๋ยวัดความชื้นพวกนี้ใช้ได้ไหมวัด pH พวกนี้นะครับ ขอเอาเครื่องนี้เป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะครับเป็นตัวแทนหลายๆเครื่อง ซึ่งราคามันก็ต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกถึงคุณภาพ แต่คุณภาพเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวกับราคาก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า หลายคนก็นิยมของไม่แพงก็พอใช้ได้แต่ถ้านิยมของแพงก็อาจจะเป็นคนที่มีกระตังน้อยนะครับ ก็เรื่องคุณภาพเนี่ยเราต้องเป็นคนทดสอบเอาเองนะครับ ทีนี้ ขออธิบายเรื่องนี้นิดหนึ่ง การวัดค่าปุ๋ยเนี่ย นะครับกับค่ากรดด่าง pH ของดินความชื้นพวกนี้ เครื่องเหล่านี้นะครับถ้าการวัด pH ของดินเนี่ยหรือความเป็นกรดเป็นด่างของดินผมขอสรุปให้ฟังอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเครื่องประเภทแบบเสียบแบบนี้นะครับอันนี้ตามประสบการณ์ที่ผมใช้มาด้วยนะครับย้ำนะครับขอเล่าเป็นประสบการณ์แล้วกันส่วนตัวผมเนี่ย เคยใช้เครื่องแบบนี้ไปวัดนะครับตรวจที่แปลงนาของตัวเองกับ นำดินไปตรวจ ด้วย พวก KU Soil Test Kit นะครับกับ KU Soil Kit มันจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ นะครับถ้าใครจำได้เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ที่ผมเคยพูดในเรื่องการวิเคราะห์ดินที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่านะครับเครื่องวัดพวกนี้เนี่ยสมมุติ แปลงนาผมวัดได้ประมาณสัก6นะครับ พอวัดด้วย KU Soil Test Kit พวกนี้มันจะต่ำอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 เช่น ถ้าผมวัดด้วยเครื่องที่ซื้อมาเนี่ยนะครับเครื่องวัดนี้ที่เป็นจิ้มๆเนี่ย ได้ 6 ค่าจริงๆที่วัดแบบละเอียดเนี่ยใช้เครื่องวัดของ หมอเกษตรเป็นชุดตรวจดินเนี่ยนะครับ จะได้อยู่ประมาณสัก 5.5 หรือ 5 จะอยู่ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเชื่ออย่างนี้นะครับว่า เครื่องที่วัดเนี่ยนะครับมันจะคาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 0.5 หรือ 1 นะครับซึ่งในบางเครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์คาดเคลื่อนมันจะเท่าไหร่นะครับบวกลบ 0.2 บวกลบ 0. เท่าไหร่เนี่ยนะครับ มันจะมีความคาดเคลื่อนของมันอยู่มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูนะครับอันนี้มันจะมีหรือเปล่าบอกความคาดเคลื่อนเนี่ย อันนี้ไม่มีนะครับแต่ว่าเครื่องอื่นๆเนี่ยมันน่าจะมีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้บอกค่าความคาดเคลื่อนแต่บางตัวมีผมเห็น เขาขายในตลาดนะครับตัวนี้ก็ไม่มี นะครับ แต่ตัวนี้จะมีไหมตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวหาตัวนี้ได้ก่อน ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มี เอาเป็นว่าผมสรุปแล้วกันนะครับผมเคยไปอ่านเจอแล้วกันนะครับ อุปกรณ์พวกนี้เนี่ยบางตัวที่เขาเขียนรายละเอียดดีๆเนี่ยเขาจะบอกว่า มีความคลาดเคลื่อนแม่นยำในการวัดค่า pH ของดินเนี่ยอยู่ประมาณบวกลบ 0.2 นั่นก็หมายความว่าถ้าเราวัดได้ 7 ถ้ามันค่าต่ำหรือค่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะลบอยู่ ประมาณสัก 0.2 ก็คือ 6.8 ใช่ไหมครับค่าจริงๆหรืออาจจะเกินไปสักประมาณสัก 7.2 อย่างเงี้ยนะครับแต่ที่ผมเคยวัดคือมันลดลงมาประมาณสัก1ค่าหรือ 0.5 จะอยู่ประมาณเนี้ยถ้าวัดได้ 6 ก็อยู่ประมาณสัก 5.5 หรือ 5 อันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูนะครับหรือท่านใดที่ใช้เนี่ย ที่เคยทดสอบระหว่างเครื่องที่แบบจิ้มๆเนี่ยกับการวัด ของ KU Soil ที่ของมอเกษตรก็สามารถมาแชร์กันได้อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมนะครับ ถ้าวัดเป็นเครื่องจิ้มแบบนี้ค่าจะต่ำอยู่ประมาณ 0.5 หรือ 1 ค่า นะครับสามารถลบได้นะครับอันนี้ตามประสบการณ์ที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับนอกจากวัด pH ดินแล้วนะครับ ก็เขาบอกว่ายังสามารถวัด ปุ๋ยนะครับ Fertilize พวกนี้เห็นไหมครับ pH กับ Fertilize เนี่ย Fertilize ก็คือพวกปุ๋ย NPK พวกนี้นะครับ ตัวที่ผมให้ดูเนี่ยมันจะมีรุ่นนี้นะครับ990 บาท 4 in 1 วัดได้ pH ดินความชื้นความเข้มแสง ผลรวม NPK นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยก็คือ pH ก็ได้พูดไปแล้วนะครับไอ้จิ้มจิ้มเนี่ยส่วนตัวผมเองประสบการณ์เนี่ยคาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 0.5 ถึง 1 ค่า ถ้าวัดได้ 6 อยู่ที่ 0.5.5 หรือ 5 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ผลรวม NPK ตรงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ เวลาเราไปวัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะจิ้มลงที่ไหนก็ตามในพื้นดินของเราเนี่ย มันจะมีการกดใช่ไหมครับการกดตัวนี้เห็นไหมครับ ถ้ากดปุ่มตัวนี้มาด้านซ้ายมันจะเป็น fertility ก็คือพวกปุ๋ยค่าความเข้มข้นของปุ๋ย หลายคนบอกว่าถ้ามันเป็นสีขาวเขียวแดงพวกนี้ถ้าแดงเนี่ยอุ้ยดีเลยนะครับถ้าแดงเนี่ยดีเลยมันมีปุ๋ยมาก นะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่ม แต่ปัญหาพี่น้องเกษตรกร สังเกตไหมครับ คือเขาบอกว่า NPK เนี่ย จริงๆแล้วเขาวัดยังไง เหมือนกับตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวนี้ เครื่องวัดค่าการนำไฟฟ้าของดินเนี่ยโดยวัดว่าปุ๋ยมีน้อยมากเท่าไหร่เนี่ย ท่านสังเกตไหมครับ ปุ๋ยเนี่ยมันอะไรหมายถึงธาตุตัวไหน ธาตุอาหารพืชเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดที่พืชต้องการนะครับประมาณ16ชนิดแต่ของฟรีในอากาศ13ธาตุที่อยู่ในดินและธาตุอื่นอีกมากมายที่อยู่ในดิน การวัดค่าความนำไฟฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวัดพวก ธาตุเนี่ยมันจะเป็นประจุใช่ไหมครับ N เนี่ยลบ P ลบ K บวกแมกนีเซียมบวกแคลเซียมบวกพวกนี้ ถ้าเขาวัดเรื่องพวกนี้พวก NPK เนี่ยเหมือนเครื่องตัวนี้นะครับเหมือนเครื่องตัวนี้นะครับ ปุ๋ยเนี่ยถ้ามันขึ้นเต็มนั่นแสดงว่ามันมีธาตุอาหารก็จริงแต่ถามว่ามันเป็นธาตุอะไร NPK เนี่ยธาตุอะไร นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้บอกว่ามันเป็นธาตุอะไรอันนี้คือปัญหา ที่เราใช้เครื่องนี้เราไม่รู้ว่าจริงๆปุ๋ยเนี่ยมันธาตุอะไร นะครับเช่นถ้าไนโตรเจนมากเราก็ไม่ได้รู้มันรวมกันหมดเลย NPK พวกนี้และอีกอย่างหนึ่งการวัดเนี่ย ถ้าเขาใช้เครื่องแบบนี้วัดเนี่ยถ้าเป็นการวัดประจุ นะครับถ้าเป็นการวัดประจุ แล้วถามว่า ในดินเนี่ยมีเฉพาะ NPK หรือเปล่าเปล่า ไอ้ที่มีประจุลบประจุบวกเนี่ยมีหลายตัวมาก13ตัว อันนี้ก็เป็นปัญหาเวลาเราไปจุ่มเนี่ย เครื่องมันขึ้นจริง แต่ถามว่ามันธาตุอะไรล่ะ นะครับมันธาตุอะไรเพราะฉะนั้นการใช้เครื่องพวกนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ย ธาตุอาหารพวกนี้โดยเฉพาะการวัดปุ๋ยเนี่ยมันจึงไม่ครบ มันบอกเราไม่ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นธาตุอะไรที่มันขาดหรือมันเกิน เพราะนั้นเรื่องพวกนี้เราจะต้องไปวัดในเชิงรายละเอียดอยู่ในห้องแลบ หรือใช้ถ้าตรวจ NPK เนี่ยที่ละเอียดละเอียดหน่อยก็คือ ตามที่ผมทำคลิปที่แล้วเนี่ย KU Soil Test Kit ซึ่งอยู่ ที่อะไรนะของสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนพวกนี้เขาตรวจอยู่ประมาณสักชุดละ100เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนั้นจะรู้ว่า NPK ในปริมาณเท่าไหร่ นะครับอันนี้จะมีความใกล้เคียงกับธาตุอาหารที่มันอยู่ในดินแต่ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้บอกเลยนะครับบอกว่า NPK อยู่ มากอยู่แต่ไม่รู้ว่าธาตุอะไรมากอะไรน้อยแต่ปัญหาคือ ถ้าไปเจอธาตุอื่นเนี่ย มันก็ขึ้นเหมือนกันแล้วมันธาตุอะไรอันนั้นคือปัญหา แต่ว่า pH เนี่ยเครื่องแบบนี้ใช้ได้นะครับ เครื่องวัดความชื้นก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพวกแสงเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่ได้ใช้โหมดนี้แต่ NPK เนี่ยเป็นปัญหาคือ เขาเขียนมาอยู่แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันธาตุใดมันมากมันน้อยนะครับ ประเด็นต่อมาคือไอ้ปุ๋ยเนี่ยนะครับ NPK เนี่ย ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าธาตุใดมากใดน้อยถ้าเกิดมันความผิดปกติในพืชของเราสมมตินะครับ ผลไม้เรามันจะออกดอกออกผลเนี่ยเราเครื่องพวกนี้ไปจิ้มนะครับจิ้มที่โคนต้นโคนอะไรพวกนี้ ดินบริเวณรอบทรงพุ่มเนี่ยถ้ามันขึ้นว่าปุ๋ยเยอะ ถามว่าปุ๋ยอะไร ถ้าในช่วงที่ออกดอกออกผลเนี่ยปุ๋ยที่เขาต้องการคืออะไรครับโพแทสเซียม ใช่ไหมครับถามว่าปุ๋ยที่เครื่องวัดพวกนี้ให้เนี่ยรู้ไหมว่าโพแทสเซียมมันมีเท่าไหร่ หรือในช่วงที่มันยังเล็กเนี่ยไปจุ่มพอขึ้นขีดแดงขีดเขียวเนี่ยมีปุ๋ยอะไร เหมาะกับที่พืชเราต้องการไหมอันนี้เป็นประเด็นที่ พี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนจริงๆเนี่ยจะต้องรู้ในการเกี่ยวกับเรื่อง ใช้เครื่องพวกนี้เพราะนั้นเครื่องพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้มี บอกปริมาณธาตุอาหาร นะครับยกเว้นการตรวจในห้องแลบถ้าจะแบบละเอียดจริงๆการตรวจในห้องแลบ การตรวจในห้องแลบเนี่ยคนที่ใช้ก็จะเป็นส่วนมากคือหนึ่งชาวสวนมืออาชีพ นะครับหรือพี่น้องเกษตรกรถ้าอยากเป็นมืออาชีพเนี่ยเพราะว่าการตรวจดินเนี่ยมันไม่ได้ตรวจทุกปีทุกปีหรอกครับกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโอ้ยนาน นะครับ 4-5 ปีตรวจครั้งหนึ่งก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่า เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราลงทุนเป็นล้านสำหรับสวนเนี่ยผมว่าตรวจปีละครั้งมันก็โอเค นะครับมันก็คุ้ม เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรารู้รายละเอียดมากเนี่ย เราจะได้รู้ว่าสวนเราจริงๆเนี่ยมันขาดธาตุอะไร นะครับเครื่องแบบนี้เนี่ยไม่สามารถบอกได้ นะครับว่าสวนเราเนี่ยขาดธาตุอะไรบอกเพียงได้แค่ว่า มีกลุ่มธาตุที่มีประจุที่มีอยู่ในดินแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็นธาตุอะไร นะครับธาตุอะไรมากน้อยเท่าไหร่อันนี้คือปัญหา pH ได้ความชื้นได้แสงเนี่ยไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าปุ๋ยเนี่ย เราไม่มีรายละเอียดตรงนั้นว่าเป็นธาตุอะไร อันนี้คือข้อบกพร่องนะครับ ข้อเสียที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องรู้ซึ่งเราอาจจะมองข้ามไปแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปข้อดีข้อเสียให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบอันนี้เป็น เรื่องที่เล่ามาก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ข้อดีของเครื่องพวกนี้ก็คือเหมาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนแบบไม่ได้คิดอะไรมากเป็นมือสมัครเล่นนะครับมือสมัครเล่น ถ้าเป็นมืออาชีพก็สามารถใช้ได้เช่นพวกค่า pH พวกอะไรพวกนี้นะครับ และข้อดีของเครื่องพวกนี้ต่อมาก็คือใช้ง่ายสะดวกในการพกพา นะครับแล้วก็สามารถจิ้มจิ้มจิ้มเป็นจุดๆได้เลย นะครับแต่ข้อเสียของพวกนี้ก็คือ เราไม่ได้รู้หลักการว่าที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาในลักษณะยังไง ที่มาที่ไปเขาใช้อะไรในการไปเกณฑ์วัดมันเป็นความลับของบริษัทเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรู้ว่าเครื่องพวกนี้มันแม่นไหมเราก็ต้องตรวจ เทียบเคียงกับการวัด pH เช่นพวก KU Soil Test Kit การวัดความเป็นกรดเป็นด่างกับห้องแลบพวกนี้ ลองใช้เทียบกันเราจะรู้ว่าเครื่องพวกนี้มันจะแม่นหรือเปล่านะครับทีนี้ราคามันก็ต่างกันด้วยนะครับ ไอ้พวกความชื้นแสงเนี่ยก็ใช้เครื่องนี้ก็ สามารถใช้ได้ความชื้นเนี่ยผมเคยทดสอบก็ไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแสงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ยเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปุ๋ยเนี่ยไม่ได้บอกเลยนะครับว่าจิ้มลงไปเนี่ย มันขึ้นอยู่ว่ามีมากแต่ ไม่รู้ว่าธาตุอะไรมากธาตุอะไรน้อย เพราะนั้นถ้าเราอยากรู้แล้วก็ปรับในช่วง pH ของ ต้นพืชเราหรือปรับช่วงที่พืชเราต้องการอาหารเนี่ยเราต้องไปวัด นะครับวัดดินก่อนที่จะปลูกว่ามันมีธาตุอาหารอะไรบ้างเราจะได้ปรับได้ถูกนะครับ อันนี้เป็นข้อสำคัญสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนจริงๆจังๆที่จะต้องรู้เลยนะครับ ครับวันนี้ก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนอกจากเรื่องนี้ก็คือตัวนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรจะเคยเห็นนะครับผมเอาให้ดู ตั้งแต่ครั้งก่อนเนี่ยอันนี้เป็นชุดตรวจสอบ NPK ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รู้สึกว่าชุดประมาณสัก 6-7 พันนี่แหละตัวนี้เนี่ยนะครับถ้า อยากรู้ว่ามีปริมาณ NPK เท่าไหร่ pH ของดินเท่าไหร่แบบแม่นๆเลยนะครับต้องตัวนี้ นะครับ หรือนอกจาก NPK แล้วถ้าอยากได้ธาตุอาหารอื่นเนี่ย ก็จะต้องไปตรวจสอบกับกรมพัฒนาที่ดินนะครับหรือห้องแลบของมหาลัยเนี่ย จะได้ทุกธาตุแต่ก็ไม่ได้ตรวจทุกปีแล้วครับถ้าใครเป็นชาวสวนมืออาชีพเนี่ย ผมก็แนะนำเนาะการตรวจดินเนี่ย ในห้องแลบ นะครับถึงอาจจะมี ค่าในการตรวจหน่อยผมก็ว่ามันคุ้มค่าแต่ถ้า ใครที่แบบรอไม่ได้ก็สามารถใช้แบบจิ้มๆเอา นะครับ ก็ตามที่ผมกล่าวมา ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกให้พี่น้องเกษตรกรซื้อหรือไม่ซื้อนะครับนั่นเป็นการตัดสินใจของท่านเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องวัด pH ดิน นะครับความชื้นในดินเครื่องวัดปุ๋ยแล้วก็เครื่องวัด ชุดทดสอบ ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทดสอบ NPK และการตรวจสอบในห้องแลบที่มาเล่าสู่กันฟังเปรียบเทียบให้กันฟังในวันนี้นะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ